ข้อสอบระเบียบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเรื่องนี้ครูแอมมี่สอนไว้ค่อนข้างละเอียดคือพูดไว้อะนะถึง2คลิปเลยเพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะ ก่อนทำข้อสอบเช็คตัวเอง1เช็คฟอร์มตัวเองคือถูกต้องหรือเปล่า1เอาปากกามาส่วนมืออีกข้างเอานิ้วเนี่ย จิ้มไปที่ทุกๆคำเพื่อจะได้ไม่พลาดไม่หลุดเนาะมาดูข้อ1ค่ะข้อใดคือความหมาย ดูนะคะโจทย์เขาต้องการให้เราหาความหมาย ถ้าจะหาความหมายต้องหาความหมายตามพระราชบัญญัติเป๊ะๆคือตรงตามตัวอักษรของพระราชบัญญัติเป๊ะๆข้อใดคือความหมายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเน้นย้ำว่าต้องตามนั้นเป๊ะๆกไก่บุคคลซึ่งได้รับการบรรจุแต่งตั้งตามพระราชบัญญัตินี้ให้รับราชการโดยได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณแผ่นดิน คืออันนี้เขาเขียนไว้แบบนี้ขอไข่บุคคลที่ทำหน้าที่สอนที่อยู่ในโรงเรียนทุกสังกัด คอควายบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองชุมชนองค์กรสังคมให้จัดการเรียนการสอน งองูบุคคลที่ทำหน้าที่สนับสนุนนโยบายการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการในทุกภาคส่วน คิดแบบนี้ น้องฟังดีๆนะข้อสอบแบบนี้เนี่ยหลายคนนะยิ่งอ่านยิ่งงงยิ่งทำข้อสอบไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ คือเขาไม่มีหลักหรือไม่มีทริคในการจับ ประเด็นคือวันนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าเอ้ยในพระราชบัญญัติมันเขียนยังไง พี่แอมมี่ให้สูตรในการคาดเดาที่มันถูกด้วยนะสูตรในการคาดเดาคือ ถ้าพูดถึงพรบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามันจะมีอะไรบ้าง มันจะมีเรื่องบรรจุถูกไหม มีเรื่องของการแต่งตั้ง ถูกไหมมันมีเรื่องของวินัย อุทธรณ์การลงโทษทางวินัยเพราะมันเป็นเรื่องของข้าราชการถูกไหมเพราะฉะนั้นน้องดูเลยจากช้อยทั้ง4ช้อยอะไรที่มันมีบรรจุแต่งตั้ง กอไก่เลยมีบรรจุมีแต่งตั้งเห็นปะ แล้วเขาได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณแผ่นดิน ไม่เชื่อนะถ้าเกิดใครอยู่ในคลาสนะน้องกลับไปเลยนะจดไปดูเลย คลิปนี้นะอยู่ที่ หน้าความหมาย หน้า64เนอะหน้าความหมายซึ่งพี่แอมมี่ให้รายละเอียดไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ จึงตอบกอไก่ ข้อนี้ตอบกอไก่เพราะว่าตรงตามตัวอักษรของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามากที่สุดโอเคนะไปต่อ บอกอุ้ยหนูจำไม่ได้จำง่ายๆคือบรรจุและแต่งตั้งส่วนข้ออื่นเนี่ย วิธีคิดว่าทำไมตอบไม่ได้ขอไข่ สอนในโรงเรียนทุกสังกัด เป็นครูเอกชนก็ได้นะคะ <laughs> อย่างนั้นน่ะ ผู้ปกครองชุมชนอะไรก็เอกชนก็ได้ถูกปะ สนับสนุนนโยบาย ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการก็ได้ปะเพราะว่าข้าราชการจะมีคำว่าบรรจุแต่งตั้งแน่นอนชัดเจนอันนี้คือชัดเจนง่ายๆ โอเคผ่านไหม เคลียร์นะนี่คือวิธีคิดข้อที่1ครูแอมมี่ Smart Pass Teacher อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกดหัวใจให้พี่แอมมี่ด้วยนะคะแล้วบอกเลยว่าติดตามช่องของครูแอมมี่ครบ1เดือนเนี่ยคะแนนสอบดีขึ้นอย่างแน่นอนอันนี้คือยืนยันรับประกันแล้วก็ในนั้นนะมีข้อสอบดีๆไว้เยอะตรง playlist เนาะอ่ะมาดู ในคลาสนะคะขออนุญาตครูแอมมี่ติวอาชีวะรอบทั่วไปนะคะมีอีบุ๊กให้7เล่มแล้วก็ติวครบทุกวิชาทันสอบแน่นอนติวครบทุกวิชายกเว้น คณิต อันนี้ไม่ได้ติวนะคะแล้วก็วิชาเอกอันนี้น้องอาจจะต้องอ่านเองเนาะแต่ทุกวิชาที่เหลือดิฉันติวให้หมด <laughs> ครบทุกวิชานะคะอังกฤษนี่แบบขยี้จนไม่รู้จะขยี้ไงแล้ว คลิปติวมากกว่า120ชั่วโมงวิเคราะห์ข้อสอบเก่ามากกว่า 1,200 ข้อแล้วก็สอบสอนเขียนแผนทำ portfolio สัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวขอให้ดูบรรยากาศอีกหนึ่งคืออยากจะบอกว่าฉันอยากให้เธอดู <laughs> อยากให้ดูมากว่าเขาสอนอะไรกัน เดี๋ยวนะขออนุญาต ให้ดู คือบางคนน่ะบอกว่าเอ๊ะครูแอมมี่ขาแล้วเนื้อหา ที่ใช้ ในการแบบติวอ่ะมันจะมีตารางรายวันใช่ไหมคะเพราะว่าครูแอมมี่ค่อนข้างโด่งดังเรื่องตารางรายวัน อ่ะณขณะนี้นะคะครูแอมมี่มีตาราง อาชีวะ24วันจบเธอมาดูนี่ ตาราง24วันจบหน้าตามันเป็นแบบนี้คือ เพื่อป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาน้องๆที่ไม่รู้ว่าแต่ละวันน่ะเราจะต้องอ่านเท่าไหร่อ่านแค่ไหนพอคือคุณครูเข้าใจคนที่แบบ ไม่ได้เรียนด้านครูอ่ะแล้วอยากจะสอบอาชีวะเพราะว่าหนูเป็นเอกขาดแคลนและหนูไม่รู้ว่าหนูจะเริ่มยังไง เนื้อหาเนี่ยของอาชีวะรอบทั่วไปมันประมาณ 2,500 หน้า มันเยอะไปหมด นี่คือรวมทุกวิชารวมทุกวิชาเอก อ่ะครูแอมมี่ก็เพื่อแก้ปัญหานี้นะคะครูแอมมี่ก็เลยทำเป็น เกมเหมือนแบบเล่นเกมกิจกรรมรายวัน กำหนดเลยค่ะ ในวันที่1น้องต้องติวเนื้อหาอะไรมันจะกำหนดเลยว่าอ๋อน้องต้องติวเนื้อหาอันนี้เริ่มอันนี้อ่ะไปเลยเอาวันที่2เริ่มอะไรวิชาที่อยากให้โฟกัสก่อนคือวิชาการศึกษาเพราะว่ามัน75คะแนนนะเธอ อ่ะแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บอ่ะ ก็ไล่มามีกฎหมายครูมีอะไรใดก็ว่าไป ซึ่งบอกเลยว่าครบจบนะคะ เนื้อหาในคลาสเนี่ยถ้าทำตามตาราง 24 วัน คุณเท่ากับว่าคุณจะเก็บความรู้ได้ 120 ชั่วโมงครบจบ และใน 120 ชั่วโมงนั้น มีวิเคราะห์ข้อสอบเก่านะคะ ที่เป็นข้อสอบแบบเดียวกับ ศูนย์สอบธรรมศาสตร์นะคะ มากกว่า 1,200 ข้อ วิเคราะห์ข้อสอบละเอียดถึงที่มาที่ไป ใครที่ไม่เห็นตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองจะเริ่มยังไง 1 2 3 เฮ้ยมาคลาสนี้ เดี๋ยวเจอกัน คะแนนเนี่ย หลายคนจากไม่มีพื้นคือคะแนนพุ่งอะนะ สอบสอนแม้กระทั่งการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ใครที่ไม่เคยเรียนศาสตร์ด้านครู คุณจำเป็นต้องเรียนนะ เขียนแผนขยี้ละเอียดมาก สอนการทำ portfolio สอนการทำการตอบคำถามสอบสัมภาษณ์ สอนบุคลิกภาพ การวางตัวปรับตัวยังไงให้กรรมการรัก กรรมการโอเค ไปเถอะค่ะ มันคุ้มมากไหม Mind Map คือเป็น Mind Map สรุปภาพรวมคือไม่ใช่ Mind Map กินกล่องแก้วนะ Mind Map อย่างข้าราชการที่ดีเนี่ยครูแอมมี่ถอดมาจากกฎหมายฉบับเต็มนะ กรุณากลับไปอ่าน Mind Map Mind Map อ่านปั๊บปั๊บเห็นเนื้อหา เห็นขั้นตอนอ๋อมันอะไรเชื่อมโยงกับอะไร และที่สำคัญใครที่แบบไม่มีเวลาทำงานบริษัท เป็นครูแบบทำงานข้างนอกทำงานค้าขายเงี้ยมันไม่มีเวลาอยู่แล้ว มีหนังสือเสียงหรือไฟล์เสียงเป็นตัวช่วยในการฟังทำให้คุณประหยัดเวลาและไม่เสียเวลา และที่สำคัญครูแอมมี่มีคลาสติวคืนหมาหอนก่อนสอบให้นะคะ และสอนครบทั้งภาคกภาคขอแล้วเนี่ยเนื้อหาหนังสือน่ารักบุ๊กปิ๊กแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ บอกเลยว่าคลาสนี้คุ้มจริงๆ